รูมาตอยด์
ใช่ค่ะ เริ่มเป็นแบบเหมือนอักเสบข้อดำๆอะค่ะ แต่ว่าก็เริ่มปวด
อกขึ้นเป็นผิวสีดำ
ไม่เลยค่ะ อักเสบที่ข้อนิ้วแล้วก็ปวด
ๆครับ
ใช่ค่ะ ก็เลยไปหาหมอแผนปัจจุบันก็ซักถามก็ หมอก็สรุปว่าเป็นรูมาตอยด์เป็นไขข้อรูมาตอยด์เนี่ยคือปวดมาก คุณหมอก็จะให้ส่วนใหญ่ก็จะให้เป็นยาแก้อักเสบแก้ปวด
ปวดที่ไหนบ้างครับนิ้ว
ตอนนั้นเป็นทุกข้อค่ะ ข้อเท้า
โอ้โห
เข่าบวม คออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นหมด ต้องเจาะเลือดทุกครั้งที่ไปเนี่ยต้องเจาะเลือด คุณหมอก็จะนัดไปทุกเดือน
ครับ
พอเอายามาทาน พอเดือนที่2ไปเนี่ย พอเจาะเลือดมาก็ ตับอักเสบแบบเฉียบพลัน คือตับมีเลือดออก เอ๊ะเราก็กลัวละ เอาสเตียรอยด์มาให้เราทาน เราก็รู้จักว่ามันไม่ดีอย่างนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะไม่ดีครับ
ใช่ไหมคะ ก็ทนกินไปประมาณ3เดือน ตับก็แย่ขึ้นแย่ขึ้น ก็ทิ้งเลยอะค่ะ ยาแผนปัจจุบันนี้ก็ทิ้งเลย จะพลิกเนี่ยต้องให้ลูกมาช่วยยกพลิกอย่างเงี้ยค่ะ
งัดเอาอะฮะ
งัดค่ะ จะเอาหัวไปวางบนหมอนเนี่ยก็ไม่ได้ ต้องแบบโทษนะคะ ต้องดึงผมตัวเอง เพราะว่ามันเจ็บน้อยกว่าที่เราจะเกร็งคอค่ะ
ครับ
ต้องดึงก็ได้เห็นดาวแล้วที่เขาว่าปวดจนเห็นดาวมันเป็นยังไง
ครับ
ก็เลยมาศึกษาดูอะค่ะ ก็ที่รู้จักบิมก็คือจากการศึกษา
ทางอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ
ใน Google เอาเองใช่
อย่างกรณีนี้เนี่ย
ถ้า
ถ้าคุณหมิงบิมต่อไปเรื่อยๆรูมาตอยด์มีโอกาสหายไหมครับ
ก็ถ้าสภาพระบบภูมิคุ้มกันเป็นปกติใช่ไหมฮะเกิดในภาวะสมดุลมันก็จะไม่มีอาการ
ครับ อืม
ขณะนี้สภาวะมลพิษสิ่งแวดล้อมทั้งหลายมันเป็นอันตรายกับเราเรากินผักเราก็เจอยาฆ่าแมลงเราออกไปท้องถนนเราก็เจอควันรถใช่ไหมฮะทุกอย่างมันเป็นพิษทั้งนั้นที่มันไปทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราผิดไปจากปกติ
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวเองก็บิมทุกวันนะเพราะกลัวเรื่องนี้